สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะวันนี้เราจะมาทำนายทายดวงของชาวราศีสิงห์นะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ ก็นะคะวันนี้นะมาทำนายกันหน้าบ้านยามค่ำคืนนะเสียงกบเสียงเขียดที่ร้องเสียงจักจั่นเลไลเสียงมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมานี่คือเสียงจริงนะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะไม่ใช้ stand-in นะคะนะการทำนายดวงของชาวราศีสิงห์เป็นดวงโดยรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงกับบางท่านและไม่ตรงกับบางท่านหรือตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องได้ค่ะนะอันไหนที่ดีนะคะก็ ดึงดูดเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันอันไหนที่เป็นเรื่องเตือนนะคะระมัดระวังไว้ได้ก็ไม่เป็นไรนะไม่เสียหายอะไรนะคะ ส่วนเรื่องที่ มันดีหรือโชคลาภเงินทองอะไรอย่างนั้นนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณได้ทำอะไรอยู่ตอนนี้นะถ้าคุณทำงานทำการอยู่นะมันก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหรืออาจจะมี ส่วนที่เงินจะเข้ามากกว่าเดิมหรือว่าอะไรเงี้ยนะช่องทางรวยของคุณนะคะแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำกิจการงานใดเลยนะมันก็อาจจะไม่เกิดผลลัพธ์กับคุณนะนี่ก็ต้องบอกคุณไว้ก่อนเนาะเพราะว่าหลายๆคนมีความคาดหวังสูงนะ ความคาดหวังได้นะแต่ต้องพยายามด้วยเนาะโชคลาภลอยที่จะมาแบบ อยู่ดีพุ่งชนก็โอกาสที่จะน้อยนิดนึงนะอันนี้ก็อธิบายให้กับ FC หลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจนะส่วนมากก็จะเข้าใจหมดแหละเนาะ FC ของพี่นานาน่ารักนะคะส่วนมากจะเข้าใจเนาะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปฟังดวงของชาวราศีสิงห์กันเลยค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีสิงห์ได้ไพ่7ไม้เท้าค่ะชาวราศีสิงห์นะช่วงนี้นะเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ขยันขันแข็งเป็นพิเศษนะคะได้ไพ่7ไม้เท้าคุณมุ่งมั่นกับสิ่งที่คุณทำอยู่นะไม่ว่าชาวราศีสิงห์จะทำงานประจำชาวราศีสิงห์จะมีกิจการเป็นของตัวเองนะหรือทำอาชีพเสริมชาวราศีสิงห์จะสนใจในเรื่องของงานที่คุณทำมากเป็นพิเศษค่ะ นะ ไพ่ใบตำแหน่งขยายตัวตนของชาวราศีสิงห์นะคะได้ไพ่ The Emperor ค่ะชาวราศีสิงห์นะเดือนนี้คุณสนใจเรื่องการแต่งตัวด้วยนะคะแล้วก็ อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารการกินค่ะนะคุณจะอวบอวบอึมขึ้นนะมีน้ำมีนวลนะคะ ไม่ว่าเป็นคุณผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคุณจะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แค่อวบนะยังไม่ถึงกับอืดนะ ชาวราศีสิงห์จะชอบ แต่งตัวนะคะแล้วก็ CF ของมาไว้เยอะแยะเลยเนี่ยนะคะแล้วก็ใครที่ยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะคะระวังท้องได้ด้วยนะเพราะไพ่ใบเนี้ยมันไพ่แห่งการตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะแล้วมาอยู่ในตำแหน่งของขยายตัวตนทายว่า ไม่คุณก็แฟนก็คู่ของคุณเนาะเพราะว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ตั้งครรภ์มีน้องซะเองนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาชมนะคะภรรยาของคุณอาจจะตั้งครรภ์ค่ะนะคะ ใบที่สามค่ะใบที่สามได้ไพ่สามถ้วยค่ะ นะชาวราศีสิงห์ที่ทำงานแบบ กิจการแบบที่เป็นหุ้นส่วนนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับส่วนแบ่งนะคะเนี่ยค่ะจะมีการฉลองกันในหมู่เพื่อนฝูงนะคะหรือหุ้นส่วนนะมีการทำอะไรสำเร็จบางอย่างนะบางท่าน เป็นนายหน้าขายที่ดินนะมีการได้ส่วนแบ่งค่านายหน้าค่ะ หรือ บางท่านนะมีเกณฑ์ได้ไปพบปะเพื่อนฝูงก็เป็นมีการไปดื่มฉลองอะไรกันเนี่ยค่ะหรือมีเรื่องราวดีๆโชคลาภอะไรกันเนี่ยค่ะแบบซื้อหุ้นกันหรือว่าซื้อด้วยกันซื้อเลขเดียวกันนะคะ มีเกณฑ์จะได้ฉลองค่ะนะคะ ใบที่สี่ค่ะใบที่สี่ไพ่ Page of Wands ค่ะใบนี้อยู่ในตำแหน่งของคู่ครองคนรักนะคะ คู่ครองคนรักหรืออาจจะเป็นคนที่คุณรักเช่นบุตรหลานบริวารก็ได้จะมีเด็กคนหนึ่งที่ขี้หงุดหงิดค่ะ นะคนรักของคุณนะถ้าคุณมีคนรักที่เด็กกว่านะ คนรักของคุณจะขี้หงุดหงิดเนี่ยค่ะ อากาศน่าจะร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ให้หาอะไรเย็นๆให้เขาดื่มนะคะเนี่ยค่ะอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวนะที่หงุดหงิดนะหรือไม่ก็บุตรหลานบริวารของคุณนะที่ เป็นทำอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยสบอารมณ์สักอย่างอะไรเงี้ยนะคะ นะใครที่มีบุตรหลานบริวารที่อยู่ในวัยเรียนอันนี้ดูอารมณ์เขาสักนิดนึงนะคะบางทีวัยรุ่นอาจจะอารมณ์แปรปรวนนะคะ ใบที่ห้าค่ะตำแหน่งฐานดวงหรืออดีตที่ผ่านมา ได้ไพ่สามดาบค่ะนะชาวราศีสิงห์นะคะ อดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์บางท่านมีรักแทรกรักซ้อนค่ะคู่ของคุณมีรักแทรกรักซ้อนหรือตัวคุณเองมีรักแทรกรักซ้อนนะคะ แต่คุณก็ผ่านมันมาได้แล้วแหละนะคะช่วงนี้คุณเข้มแข็งขึ้นแล้วนะคะชาวราศีสิงห์นะคะหรือในเรื่องของสุขภาพนะใบนี้มาอยู่ส่วนของฐานลำตัว นะชาวราศีสิงห์บางท่านมีเกณฑ์จะปวดขา นะระวังการบาดเจ็บที่ข้อขาข้อเข่าข้อเท้านะคะ นะเนี่ยค่ะแล้วก็ ระวังหกล้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่อายุเริ่มเยอะเนาะให้หาพวกแคลเซียมหรือคอลลาเจนมาทานเพื่อบำรุงเสริม กระดูกนะคะแคลเซียมก็เสริมกระดูกคอลลาเจนก็ช่วยในเรื่องของ อะไรอ่ะ ให้มีน้ำหล่อเลี้ยงไอ้ตรง เนี่ยนะคะก็คือ พออายุเยอะแล้วจะขาดคอลลาเจนนะคะประมาณนี้เนาะ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองอะค่ะ ตำแหน่งอนาคตที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะได้ไพ่ The Emperor นะคะใครที่ทำงานอยู่กับองค์กรนะคะ เจ้านายผู้ใหญ่นะจะเอ็นดูแล้วก็เห็นผลงานของคุณนะคะเจ้านายผู้ใหญ่ จะรักใคร่นะบางท่านนะเจ้านายก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ยเนาะ <laughs> นะก็กำลังจับตาดูผลงานของคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ คิดว่าทำดีอยู่แล้วก็ทำดีต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตำแหน่งความคิดภายในใจค่ะ ได้ไพ่ The Star ค่ะนะ ชาวราศีสิงห์บางท่านอยากจะถ่ายเทสิ่งเก่าๆที่ ไม่โอเคนะคะ สิ่งที่ไม่ดีในชีวิตอยากจะมีชีวิตที่สดใสรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะ บางท่านนะที่ซุ่มทำอะไรบางอย่างนะคุณจะมีชื่อเสียงขึ้นนะคะในสายงานในสิ่งที่คุณทำนะคะบางท่านมีการทำงานเกี่ยวกับงานออนไลน์นะคุณจะมีชื่อเสียงและมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะคะ นะ ตำแหน่งบ้านค่ะตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยได้ไพ่ King of Pentacles ค่ะ นะคะ ตำแหน่งบ้านของคุณนะจะมีคนเดินทางมาหาคุณที่บ้านนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็นำของฝันของฝากสิ่งดีๆนำโชคนำลาภมาให้เลยนะชาวราศีสิงห์นะคะช่วงนี้หัวบันไดบ้านไม่แห้งนะคะเนี่ยใครที่โสดนะจะมีคนเข้ามาด้วยนะจะมีคนเข้ามาพร้อมเปย์คุณนะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะนะถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะให้ใช้บ้านเลขที่นะเลขที่บ้านของคุณนะคะซื้อสลากกับคนขายที่เป็นผู้ชายนะคะ เนี่ยค่ะ นะแล้วคนขายที่ ขับยานพาหนะขับมอไซค์หรือว่าอะไรรถสีดำแดงมาเนี่ยค่ะคือคนนี้เขาจะมาให้ลาภคุณโดยตรงเลยนะเขาอาจจะถูกส่งมาจากเบื้องบนก็ได้นะคะ โอเคนะคะชาวราศีสิงห์นะคะ ดวงดีมาก สิ่งที่มุ่งหวังของคุณนะคุณหวังจะมีแก้วแหวนเงินทองมากองตรงหน้านะนี่เป็นความคิดความฝันของคุณนะ ความคิดความฝันของคุณจะบอกว่ามันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะเนี่ยค่ะดวงคุณเริ่มเปลี่ยนนะคะ The Star มานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะมีไพ่ดีๆแวดล้อมคุณทั้งนั้นเลยนะคะชาวราศีสิงห์นะคะ ใบต่อไปนะคะได้ไพ่ King of Cup ค่ะ นะ King of Cup ในตำแหน่งของอนาคตนะคะเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ในเรื่องของ คู่ครองนะชาวราศีสิงห์ที่เป็นโสดนะอย่างที่บอกเนาะจะมีไพ่บุคคลขึ้นมาค่อนข้างหลายหลายบุคคลนะคะเนี่ยค่ะถ้า มีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กนะแล้วก็คนวัยกลางๆคนนะเนี่ยค่ะ สองคนโอ้ชาวราศีสิงหา นะคุณจะเนื้อหอมไปไหนคะ เนี่ยค่ะ นะไพ่บุคคลขึ้นค่อนข้างเยอะนะ ให้ จะมีบุคคลมาให้คุณเลือกนะเนี่ยค่ะมาพร้อมของขวัญของฝากอย่างที่บอกเนาะเนี่ยมีอะไรติดไม้ติดมือมาทุกคนเลยนะคะพร้อมเปแข่งกันหรือเปล่า เปแข่งกันกับอีตาคนนี้นะประมาณนี้นะคะ คนนี้จะมอบความรักนะแล้วก็ดูแล้วหลายๆคนก็จริงใจกับคุณด้วยอยู่ที่ว่าคุณเลือกนะว่าอยู่กับใครแล้วมีความสุขที่สุดนะคะ ตำแหน่งที่11นะคะตำแหน่ง คู่ครองคนรักหรือคนคุยก็ตามนะเนี่ยค่ะ นี่หรือใบนี้อาจจะเป็นคนในบ้านเป็นคนที่คุณรักเช่นบุตรหลานบริวารหรืออะไรนำโชคนำลาภมาให้ค่ะนี่ค่ะ ดูคู่กับใบนี้นะเด็กถือดาบกับ1เหรียญโตๆนะถ้าคุณไม่มีโชคมีลาภซะเอง ก็ทายว่า คนรักหรือบุคคลในบ้านของคุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามานะคะ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาเข้ามือนะแต่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของ คู่ครองคนรักนะทายว่าคนที่จะเข้ามา จะนำโชคนำลาภมาให้คุณก็เป็นได้นะคะเนี่ยลาภก้อนใหญ่มีแต่คนที่พร้อมเปย์ค่ะ นะคะ นี่ค่ะดวงดีมากชาวราศีสิงห์นะคะ ใบสุดท้ายไพ่ขยายการงานและการเงินก็ได้ไพ่สองไม้เท้าอีกเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะเรื่องการงานจะมีอาชีพเสริมเข้ามานะจะมีช่องทางการทำงานใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจทำงานออนไลน์หรือตอนนี้คุณอาจจะเริ่มแล้วนะ จะมองมันจะเป็นงานที่มองเห็นอนาคตค่ะ นะมันจะสามารถต่อยอดได้ในอนาคตนะแล้วก็จะพยุงชีวิตคุณและครอบครัวให้อยู่อย่างไม่ขัดสนค่ะ โอเคนะคะ12ใบครบนะ มาดูในเรื่องของไพ่ธาตุกันนะคะคุณมีไพ่ธาตุไฟ ธาตุลมนะคะ ธาตุน้ำค่ะ ไพ่ถ้วยคือธาตุน้ำไพ่ธาตุดินเหรียญเบลอเทอร์นะดินน้ำลมไฟครบทุกธาตุในเรื่องสุขภาพโดยรวมไม่มีอะไรร้ายแรงระวังแข้งขานะกระดูกกระเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะคุณทำงานหนักด้วยใช่ไหมเนี่ยนะ พยายามหาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ นะ ทำงานหนักเพื่อเอาเงินไว้แต่งสวยนะเนี่ย แต่งสวยแต่งหล่อใช่ไหม นะ การทำงานหนักเนี่ยระวังเรื่องของการปวดหลังนะปวดกระดูกกระเดี่ยวอย่างที่บอกเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ระวังอารมณ์ของคนใกล้ตัวนิดนึงหงุดหงิดนะเดี๋ยวอาจจะมีเกณฑ์มีปากเสียงกันได้นะเล็กน้อยนะคะแต่ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ ดวงของชาวราศีสิงห์นะ เดือนมิถุนายนนี้ค่อนข้าง perfect มากเลยนะคะ โอเคมาดูในเรื่องของสื่อนำโชคนะสื่อนำโชค สื่อนำโชคมาจากคนรักของคุณค่ะอายุของคนรักนะหรือลูกหลานบุตรหลานบริวารนะคะแล้วก็เลขที่บ้านค่ะ เลขที่บ้านเลขที่รถค่ะและอายุบุตรหลานบริวารนะคะ นะ สำหรับสีเสริมดวงสีเสริมดวงก็สีขาวสีเขียวและสีแดงค่ะ นะ นี่ค่ะแล้วก็สีเทาๆนะสีแห่งการเฉลิมฉลองเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สุดยอดเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์มาดูเลขหน้าไพ่นะคะ1 3 1 7 3ค่ะ1 7 3 1 3 7 1 7 7 1ค่ะ แล้วก็33ค่ะ337ค่ะ2442ค่ะ ประมาณนี้นะ โอเคนะไม่ต้องบอกเยอะ นี่ค่ะอุ้ยทุกคน มันมา3เลยอ่ะ มันมา3 3 3ดาบ3ถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่ DMH เป็นไพ่หมายเลข3ทุกคน3 3กระตอง3นะคะ โอเคเยอะแล้วนะ ก็ ขอบคุณนะขอบคุณชาวราศีสิงห์ที่มารับชมนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนานามากับดวงนะคะ นะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ